ก็บ่รู้คือกัน แต่ผู้ใดก็ได้เนาะผู้เพิ่นมากับเพิ่นก็ได้
บ่
แม่น
อันที่เพิ่นเอาสูตรมานี่เพิ่นมาแก้บนบ่ฮึ่งใด
ว่าอยู่ใหม่ๆนี่
แม่น
บ่
แม่นเพิ่นได้ล่ะ
เขาเจ้าขอส่วนใหญ่เพิ่นให้อีหยังแม่
แต่ว่าเพิ่น ให้อันใดเพิ่นก็
ให้ให้เป็น
น้องหอม แม่ตู่
เพิ่นก็มาเบิ่งจั่งซี้ล่ะเพิ่นลูบแป้งเอา
ทายอยู่ เออ
บ่
แม่น
เจ้าเคยได้น้ำเพิ่นบ่
ผู้ลางคนบ่ก็บ่ค่อยอันนี้ปานใดดอกแต่ว่าบ่ค่อยอั่นมาทางจั่งซี้ปานใด
บ่ขอ
งวดนี้งวดนี้
ปาดเห็ดไข่แล้ว
แต่ว่าก็เห็นอยู่
ได้ยินข่าวเด้อเพิ่นบ่
ฮะ
ท่านได้ยินข่าวเพิ่น
คันว่าเบิ่งเกตูอยู่คือสิบ่เห็นคลิปนี้เอา
บ่ได้ บ่เห็นอีหลีก็เบิ่งไกลๆไปอยู่แต่ว่ามันบ่มักก็บ่เอาเนาะซื้อเลขคือว่าล่ะเนาะแม่นบ่ก็กาย
ห้าสามเจ็ดนี่ โอ้เบิ่งผ่านผ่าน
เออแม่นมันหลายหม้องแหม
ได้สามสอง
เข้าได้แม่
ก็แม่นเออก็
สอง
เข้าทั้งเลขทูบ
อั่น
เออ
ผู้ใดเคยมาได้นำเพิ่นเพิ่นก็ให้เพิ่นก็ได้
ใส่
ก็ว่าอยู่ว่าเพิ่นให้สองตัว
ใส่แม่ไปซองเบิ่งจักบาทดูนั่นตัวใหญ่ๆข้างย่างนั่นไปเบิ่งดูเจ้าสิเห็นตัวใดเอา
ยายมาฟังมันกันน่ะยายมาฟังมันกันน่ะเห็นตัวใด
คือกันบ่ติ
มาขอใหม่บ่นี่
นี่ขอมานี่ล่ะขอเลขรัฐบาลไทยเฮาเนี่ยเอา
แมน
ว้ายข้อยคือจะมาบ่เห็นหุงเห็นหยังแต่บาด
ป้าตัวบักใหญ่นี่เอาสิเห็นคือกันบ่เอาเอานี่เอา
คุณแม่เราเป็นคนในบ้าน
ข้อยเห็นเป็นสองห้าบ่หรือมันอิหยัง
เฮ้ยเห็นตัวเก่าเจโซตอนนั้นสองหา
แม่นบ่
เจโซงวดก้อนเหนื่อย
หรือมันอิหยังคือจั่งแม่นเลขสี่ก็มีว้ายคือจะมาหัน
เป็นยังไงแม่เห็นตัวใด
เป็นตัวใดยาย
ข้อยเห็นเป็นสองห้าสี่มันออกไปแล้วเนาะเลขใหญ่แหม
นั่น
<laughs>
สองหาสี่มันก็เหลือสองหาเลยล่ะมันก็เลยออกมันมา
เลขสี่บัดน้อยแน่น้อยหนึ่ง สองห้าสี่นั่นข้อยเห็นอยู่หันว่าหันตัวสี่มันถึงบ่ตัวใหญ่แหม
ถ้าก็เอาสองหาไว้นี่ก็
เจ้าเห็นสองหาสี่
มันถึง แม่นตัวตัวห้าบัดสูงสูงตัว
ยายเราเห็นสองหาสี่
ใส่มาสี่เบิ่งกันน่ะหมองใด
สี่บัดน้อยๆ
สองหาสี่เพิ่นออกแล้วเนาะแล้วว่า
ใกล้ๆใส่เจ้าแม่เขาเขามาสี่เบิ่งดูเจ้าแม่
ออกแล้ว
แต่ว่าหนูหอมก็เห็นเลขสองอยู่เด้
ข้อยเห็นแต่อยู่ในเบิ่งแต่อยู่ในโทรศัพท์เจ้านั่นล่ะแต่ว่าอยู่เบิ่งอยู่จั่งซี้ข้อยบัดบ่เห็น
มันไปซีมหูข่อยอยู่ว่าหนูเห็นเลขสองมันเห็นสองหาเก้า
เออ
เอาปลา
ข้อยเบิ่งอยู่ในโทรศัพท์พู้น
มันเห็นอัน หากับเก้ากับสองเนี่ยหนูหอมน่ะจับใส่กันได้เด้
เอาสรุปแม่เห็นตัวใดบัด
ข้อยเห็นนั่นสองห้าสี่นั่นล่ะมันออกไปแล้วเนาะเลขใหญ่ตุเจ้าก็
แม่ มันบ่แน่นอนเด้
สองหาสี่มัน
แม่นบ่
อันนี้ข่อยสิมาแก้บนเพิ่นเด้นี่ แต่ว่าข่อยมาบอกเพิ่น
เราได้เด้นี่
ได้ตีเจ้าได้บ่
ไว้
เราได้เด้
เอา
หาผู้ใดมาหาเพิ่นก็ได้
นั่นนี่นี่ผู้ขอนี่ผู้ขอ
บ่มาอั่นมาแวะอั่น
สุดนี่เป็นผู้ใดผู้เอามาให้เพิ่นหมู่เจ้าบ่
จากนี่
บ่
บอบอ
แม่แม่ปู่เจ้าอาวาสบ่เห็นเพิ่นแม่แม่ว่าสิมาขออนุญาตเพิ่นก่อน
ผู้เพิ่นเคยได้นำ อ๋อ เออเบิ่งนี่บ่เพิ่นคนเพิ่นก็มาเอาเพิ่นก็มายามเงียบๆนั่นล่ะหมู่ข่อยลางเที่ยมา
เออ
อืม
เก็บเห็ดก็เห็นอยู่
อืม
เออ
ส่วนมากสิคนต่างถิ่นนั่นล่ะเพิ่นมาเบิ่งมาเอาเพิ่นเคยได้ย้อน
เออเออ อืม
อืม
พวกหมู่ข่อยหั้นเอาบ่เป็น
อืม
เออ
ดอกเบิ่งบ่เป็น
แล้วแต่ดวง
เอออือ
นี่แล้วผู้ขอมือนี่
โอ้หมู่เจ้าล่ะได้ติสามเจ็ดติ
ได้เพิ่นให้เพิ่นให้เพิ่นให้ห้าสามเจ็ด
ใครเห็นเป็นตัว
อืม
อยู่ในคลิปเด้อแม่เด้อเขาไปรีรีเบิ่ง
ไหนก็คอมเมนต์มาด้วยพี่น้อง
เบิ่งเห็นแต่ว่ากะลึงหน้าเจ้าอยู่มันผ่านๆหน้ากะเบิ่งอยู่ดอกเลขลางเที่ยกะเบิ่งอันอื่น
ก็ได้จ้ะ
มันถึงไปเห็นมันก็ยึงจื้อหน้าจังว่าเดี๋ยวเบิ่งคือจังเจ้าแต่สันนี้
จ้ะ <laughs> เจ้าจะได้
หลายคนดัง
โอ้ข้อยสิไป
เจ้าเจ้าอยู่บ้านไหน
ข้อยก็อยู่บ้านขวาวนี่ล่ะ
ขยันเฮ็ดคลิป
ใส่เบิ่งอันไหนอีหยังนั่นป๊า
เฮ็ดไข่
ดพี่น้องแล้วเบิ่ง
ข้อยมาแต่นาข้อยก็เลยแวะเบิ่งเห็ดมันก็เคยออก
ญาติไปป่นผู้เป็นหยังล่ะ
ว่าสิไปป่นแลงเจ้าของ
อืมเราสิไปปนแรงเนาะโอ้ยไปญาติเราในเราก็หา
ยาดอก
ญาติบ่ได้ดอกตัวสิหาได้
ข้อยสิไปพุ่นละบาดนี่
คุณแม่หยังล่ะเนี่ย
ก็หยอกเราซื่อๆดอก
โอ้ยแม่พา
คุณแม่ผ้าบ้านขวาว
แม่นแม่นขวาวนี่ล่ะ
จ้าพี่น้องเรามาหน้าเนาะค่ะเนาะเจ้าเห็นตัวใดก่อเว้าไหม
อันสองห้าสี่มันนั่นออกไปแล้วเนาะเลขไง
สองหาสี่ <laughs> มันออกไปแล้ว
ว่าสิชวนแม่ใหญ่กามาอยู่อเมริกาเจ้าหูจักอเมริกาบ่ได้
เจ้าก็ซื้อเลขอัน ลาวเอาตีตีมือแหลงตี
ตัวใดล่ะแม่เล่าแรง
ห้อยก็สิตัวนี้ตัวเนาะเห็นตัวนี้
สองหาสี่นี่ล่ะวะเตี้ย
แมน
มันเห็นสองหาสี่พี่น้องโซ่โซ่มาเบิ่งนี่กันนะ
เห็นสองหาสี่แล้ว
อืม
โคโยอยู่เนาะเลขอันหาก็
โคโยอยู่ว่าสั่นอีแม่แล้วว่า <laughs> ตัวปนอิ่มพะนะพี่น้องอีแม่แล้วว่า
สุดมันถวายเห็นบ่นี่บ่ค่อยบ่ค่อยมาเอาเป็นดอก
ที่เพิ่นเอาสูตรมานี่บ่แม่
มือเหรอ
เออไม่ใช่ตัวแดงๆตัวดำ
เอาแม่นหยังอีกบัดที่นี่เบิ่งอีหยังกันอีกทั้ง
เอามองขาวๆนี่แม่มองไม่ไหม้นี่แม่
เห็นตัวใดนั่น
มันเป็นตัวใด นี่แม่อยู่ใต้รางมือนี่แม่นี่แม่
คุณแม่ คุณแม่ผ้าเพิ่นเห็นเป็นสองห้าสี่ค่ะพี่น้องคะแต่ว่าเจตูเห็นโต
เห็นปะ ก็เห็นตัว
เห็นหาเจ็ดเจตู
นี่สามสี่ตัวเรียงกันอยู่นี่
เจตูเห็นหาเจ็ด
มันสิหลายตัวไปหนาเด้อ
อ่าพี่น้องคะเจตูเห็นหาเจ็ด คนได้หลายว่าสั่นพี่น้อง คนได้หลายว่าสั่น
เห็นเป็นตัวใดเธอ
แล้วแต่คนผู้ใดที่เพิ่นสิคิดคิดอยากอัน
มันแล้วแต่ผู้มักเด้นี่เลขหกมองกล้องนี่นี่ไหม
นั่นได้ไหมคะพี่น้องคะ
ที่มองนี่นะ นั่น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 หกอย่างนั้นเห็นบ่นั่นเห็นบ่อยู่ใกล้ๆมองอันเครื่องไม้น่ะเห็นบ่
แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะ สำหรับคุณแม่พาเห็นสองห้าสี่เด้อพี่น้องเด้อคุณแม่พาเพิ่นเห็นสองห้าสี่
เห็นเลขหกบ่นั่นโอ้ยเลขหกหรือเลขห้า โอ้เลขแปด แปดตัวนั้นน่ะ
เจ้าของบ้านเพิ่นจ้าเจตูกะ
เออหกสามบ่
พา พี่น้องไป เอาพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะบัดที่นี้เฮากลับมาเบิง ตัวเลขแนวทางของ เจโซ่เพิ่นได้จุดไว้เนาะค่ะเนาะอ่ะมือนี้อันนี้เพิ่นว่าดงดงแม่ตะเคียนว่าซั่นว่า เออแม่นางตะเคียนพูน ดงแม่นางตะเคียนเด้อพี่น้องเด้อหม่องไว้สุดไว้หยังก็บ่มี เจตูก็มาขอเพิ่นแล้วก็ว่าสิเฮ็ดหม่องไว้สุดให้เลือโตนเพิ่นพี่น้องแล้วเบิ่งแหน่แล้วเบิ่งแหน่น่ะ สุดเพิ่นผู้ใดมาแก้บนก็เอามาห้อยมาแขวนไว้จังซี่ โอ้ยเบิ่งเข็มขัดเราก็ดีๆใหม่ๆอยู่ทางพุ่นก็มี
ย่านฝนคือกัน
แต่อันนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งกันมาเบิ่งตัวเลขซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเด้อ
เดี๋ยวขอทายเฮ็ดหน้าปกสักบาทกันนะ
อืม อ่ะเบิ่งเอาค่ะ ตัวเลขนอนมาค่ะพี่น้องนอนเอา
ยุ่ง
เอาไปต่างประเทศก่อนก็ได้เด้อพี่น้องเด้อจ้านี่ล่ะ สำหรับเลขธูปแม่ตะเคียนวันนี้ เลขธูปแม่ตะเคียนมือนี้เด้อค่ะ พี่น้อง ถ้ามักกะจังเอาหันคัดเฮากับพานเนาะค่ะเนาะ สามสองสองหรือว่าสองสองสามเนาะค่ะเนาะ อ่า มือนั่นเพิ่นให้สองตัว มือนั่นเพิ่นให้สองตัวเพิ่นให้ตั้งแต่แค่ สามเจ็ดค่ะ พี่น้อง เลขถูก แต่มือนี่เพิ่นให้สามสองสอง โอ้ยว่าแมันมันมีเลขหะสี่ตัวบ่แม่นบ่แม่สุ มีสามตัวอีหลีพี่น้อง แต่ว่าคุณแม่ คุณแม่นั่นเราเห็นตัวใดก็คือสองหาสี่เนาะ คุณแม่ผ้า คุณแม่ผ้าเราเห็นสองหาสี่แล้วว่า เอาไปเที่ยวเล่าวก่อนก็ได้ตัวมืออื้อมือนี่ว่าสั่นว่าเราเว้าเนาะ อืมตอนนี้เราก็ได้เฮ็ดไข่แล้วเราก็กลับไปแล้ว เอาพี่น้อง เอฟ ซี ก็รวยๆกันสุผู้สุคนจ้า